หนูทำอะไรผิดอะถึงให้หนูออกมันจะมีนายทหารท่านหนึ่งอะค่ะมาไกล่เกลี่ยแล้วเขาพูดว่าเนี่ยพวกผู้หญิงเนี่ยเรื่องมากจัง
อืม
AI อะอะไรก็ร้องเรียน
กันจอมพลังพาเหยื่อสาวอดีตทหารพรานร้องขอความเป็นธรรมที่กองบัญชาการกองทัพบกหลังถูกรุ่นพี่ของแฟนที่เป็นทหารบุกเข้ามาในห้องพักพยายามข่มขืนหลังเกิดเหตุได้ร้องเรียนต้นสังกัดกลับถูกตำหนิและบีบบังคับให้ลาออกจากงานขณะที่คู่กรณีถูกเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจาก10 เอกเป็นจ่าสิบตรีโดยนางสาวชลดาอดีตทหารพรานหญิงเปิดเผยว่าโดยในวันที่เกิดเหตุเหมือนมีคนขยับประตูห้องตนก็ตั้งสติและเข้าไปที่ห้องครัวหยิบมีดมาตอนนั้นเกิดความกลัวมือหนึ่งแหวกผ้าม่านออกมาอีกมือถือมีดจนพบว่าเป็นรุ่นพี่ของแฟนจึงไม่ได้คิดอะไรเพราะเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นเห็นว่าเป็นคนรู้จัก แต่พอเปิดประตูเข้ามาก็กลับมาพูดขอกอดพยายามดึงแขนจะข่มขืนตนรู้สึกสะอิดสะเอียนมากพยายามผลักและต่อสู้แต่ผู้ก่อเหตุได้เปิดเสื้อท้าทายให้ตนใช้มีดแทงมาเลยเมื่อสบโอกาสตนจึงวิ่งไปในครัวและวิ่งไปที่หน้าบ้านเพื่อตะโกนให้คนช่วยระหว่างนั้นก็สื่อสารถึงแฟนให้หาคนมาช่วยและซ่อนตัวในห้องนอนตอนนั้นรู้สึกกลัวสติแตกร้องไห้กระวนกระวายกระทั่งรุ่นพี่อีกคนมาช่วยหลังเกิดเหตุตนได้ไปร้องเรียนแต่กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกบีบบังคับให้เซ็นใบลาออกแถมหน่วยของต้นสังกัดของผู้กระทำกลับมาตำหนิต่อว่าตนพวกผู้หญิงเรื่องมากชอบมาร้องเรียนตนก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองแถมก่อนหน้านี้ตนก็ป่วยโรคซึมเศร้าจากการที่ตนทำงานอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ความเป็นธรรมของหนูอะ หนูทำอะไรผิดอะถึงให้หนูออก ถึงให้หนูเขียนหนังสือออกทั้งที่ หนูเป็นผู้หญิง แล้วหนูแบบมีแค่มี ถือมือสั่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็คือช่วยเหลือมาทำงาน
แล้ว ใช่แล้วก็หนูก็งงว่า แล้วหนูกับแฟนแล้วแฟนหนูผิดอะไร ซึ่งเขาก็มีสถานะเป็นแฟน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยต้องมองในแบบ เขาแบบไม่มองในมุมของแฟนหนูของเฮ้ยแฟนเขาแบบ กำลังจะถูกปั้มนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาไม่ได้มองถึงมุมแฟนหนูแล้วแบบเขาก็แบบว่า พูดแบบว่า ทำไมไม่ห้ามกันงั้นก็ยอมรับผลกระทำไปนะหมดศรัทธาแล้วจริงๆแบบ หนูหมดศรัทธาในตัวคนนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้หมดศรัทธาในอาชีพของการเป็นทหาร แต่จะให้หนูกลับไปเป็นทหารอีกก็ เนี่ยมันจะมีนายทหารท่านหนึ่งอะค่ะมาไกล่เกลี่ยแล้วเขาพูดว่าเนี่ย
อืม
พวกผู้หญิงเนี่ยเรื่องมากจัง AI อะอะไรก็ร้องเรียนถ้าฉันไม่เห็นใบรับรองแพทย์ของเธอว่าแบบว่าเธอป่วยนะแล้วเธอเป็นผู้หญิงเป็นผู้เสียหายนะฉันด่าเธออย่างหมูอย่างหมาละไม่เชื่อลองถามแฟนเธอดูก็ได้นะว่าแบบฉันด่าผู้หญิงยังไงฉันด่าหมดแหละอะไรเงี้ยคือ
อืม Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ